สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับช่อง KayStudio เช่นเคยครับผมวันนี้อยู่ที่ อยู่ที่ไหนวะอยู่ที่บ่อปลาครับบ่อปลาก็ วันนี้ผมจะมาขโมยปลาเพื่อน <laughs> มาขโมยปลาเพื่อนครับ นี่ เนี่ยดูปลา ขึ้นจากจากบ่อเมื่อกี้สดๆเลยเมื่อกี้เนี่ย ผมไม่ได้ซื้อผมไม่ได้ซื้อมาขโมยจริงๆครับเนี่ย เนี่ย สดเลยครับ ก็ เราจะมา ย่างกิน ดูเชฟ ดูเชฟมานี่มานี่มานี่เชฟ ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ว่าจะได้กินไหมวันนี้ครับดูดูสภาพ ลมก็แรงครับลมก็แรงแรงมากเลยครับ
A few minutes later.
ติดแล้วครับติดแล้วจะรอดหรือเปล่าครับ วันนี้ อยู่กับปลา เนี่ยครับก็เจ้าของบ่อปลาครับ เออพลทหาร วันนี้ก็จะเป็นเมนู ย่างปลานิลครับ นี่ก็เป็นลูกปลานะครับ ลูกปลานิล บ่อเสียอบครับ รอรอ รอลง ลูกปลานิล บรรยากาศดีมากเลยครับที่ห้วยเสนงครับ ลมทั้งวันเลย โอ้ดูมันสู้เจ้าของบ่อปลาครับ ดูมัน นั่งรอมาตั้งนานแล้ว จักรยาน
สุดจัด
นี่ก็เป็นน้ำจิ้มครับ น้ำจิ้มที่ผมทำมาสำเร็จรูปครับ แล้วก็ นี่ครับ เอามาจากบ้านผักครับ ผักอะไรบ้างเนี่ยมีผักอันนี้เขาเรียกผักอะไรเนี่ย นี่เขาเรียกผักอะไรนะ เนี่ย
อะไรนะ
ที่ไว้กินกับลาบอ่ะ
ไม่รู้อะ
แล้วก็ ผักชี แล้วก็
เดี๋ยวยังไม่มา
กระเทียม
ในเกลือ
บรรยากาศ สวัสดีครับผมอ่ะครับนี่ก็ปลาเสร็จแล้วครับตัวตัวแรกมา นะครับชิมนะ ดูน้ำจิ้มเด็ดๆ ผักมาจะดูเหี่ยวๆหน่อย อร่อย มามาชิมมาชิม อืม เจียม อืม บรรยากาศที่ บ่อปลาอืม อืมชิม ใช่ไหม เอาชิม อืมฝั่งนี้ได้นี่ยัง
เฮ้ยเบียร์ดีกว่า
อืมนี่นะน้ำแข็ง เออลองความ มาครับผม ก็ นะครับบรรยากาศบ้านๆไม่ต้องหรูหรา เรา กินกินง่ายอยู่ง่าย เหลือตัวหนึ่งครับย่างอยู่ มือยาวเด้อ อันนี้ ผักอะไรก็ผมอันนี้ผมไม่รู้ว่าผักอะไรเพื่อนรู้ก็ เป็นมาครับ ผมไม่รู้อะ
Okay.
รู้ว่าเรากินเนี่ยแซ่บมากเลย อืม
เดี๋ยวนะเรื่องจริง
ฮะ
เยอะ
กินสเบะมันด้วย
อืมมันกินสบาย อืม แต่แซ่บ
ไม่
โอ้ นี่สบาย หนังหนังหนังนะ หนัง อืม
ดูควันครับดูควันไม่เห็นอีก มันร้อน
เอาอย่างนี้เค็ม กระเทียม ลมลมอาจจะแรงไปหน่อยนะ บรรยากาศลูกทุ่งนะฮะ อืม ชอบกินตามันอะ ครับหาง งัดเข้าไปนี่ไง อืม อันนี้มันตกดิน อะไร อะไร อะไร
ขาย
ไม่ได้ กูทับเองอะไร
เอ้ย
ล่มเหรอ
อะไรเงี้ย
อืม อืมไม่กิน
ข้าวไหม เอาข้าวไหม
เอาเอาเอา
ข้าวอีกแล้วไปเป็นชั่วโมง
นี่
ข้าวมึงนี่น่าจะไปเป็นชั่วโมงอ่ะกูว่า เหี้ย
คุยกับประวิตรไง
ฮะ
คุยกับประวิตร วิทย์นั่งกินเบียร์อยู่คนเดียว
นั่งกินเบียร์คนเดียว
ชวนมาไม่มา ผมรับเอมมี่
อะไรนะ
รับเอมมี่
รับใครนะ
เอมมี่
คือใครอ่ะ
อ๋อพี่อ้อม
อืม ที่ไหน โรงเรียนเหรอโรงเรียนไหน
ทหาร
อืม
ตัวกลางกลางจุย ให้สองขวดเมื่อกี้ เปียก
ฮะ
ให้เบียร์สองขวด
อืม อืม
ให้เอกกินคนเดียวเนี่ย กูดี
อะไรนะ
ให้เอกกินคนเดียว เดี๋ยวคนหนึ่งมั้ย
กินกี่ขวดตัว นี่กินกี่ขวด
กินเนาะ เดี๋ยวเราขาว
อืม หน้าหนาวนี่มันต้องกินเหล้าขาวเนาะ
กูเลือกเลย กระดาวกระดาวตัวเย็นๆนะ
มันอุ่นนะมันอุ่น
ไม่ได้ไม่ได้กลับปีใหม่
เออ
กลับเมื่อตรงแล้วกูไอ้เหี้ย
เขาไม่กลับเลย คนอื่นได้กลับเหรอ
ไม่ เป็นผัดไง มันผัดสุดท้ายไอ้เหี้ย
อืม อืม
ขายฝันกูไอ้เหี้ย
ขายฝันอีกแล้ว
บอกกูกลับปัดห้าไอ้สัตว์พอถึง แจ้งกำลังพลกลับปัดห้า <laughs> อะไรวะ เนื่องจากกำลังพลไม่พอ แหม่เย็บ
ไม่เย็ดเลย
กูกำลังไป จิตอาสาเลยไอ้เหี้ย
หืม
ไปจิตอาสาพอดีเลยเปิดไลน์เรียบร้อย
เรียบร้อย
ไม่มีชื่อกูไอ้เหี้ย ร้อยอื่นไม่เป็นเนี่ยเป็นร้อยกูเอง อยู่ใกล้บกพันเนี่ยไอ้เหี้ย
เองก็ อบอุ่นร่างกายไว้ ว่าเองก็ต้องไปเหมือนกัน
รู้เหี้ยไม่หนักเลยครับบาย ค่ายกู
หมากเลย
เออสมัครเลย
ทุกไม่ ไม่ค่อยหนักเลยบอกแล้ว
อืม แต่เวลาฝึกต้องบึกบึน
เออครับก็ต้องครับ อาหารป่าเลย ใช้อย่างเดียวเลย
อืม อะไร
อาบน้ำน้ำขันอ่ะ
กูเปิด ความน้ำกูไม่ได้อาบน้ำองที่ไหนกูเปิดก๊อกน้ำด้วย ก๊อกน้ำมันอุ่นไง กินโค้กนะครับผมหน้าตางี้ไม่กินเหล้า เหมือนโฆษณาให้เขาอะ
Okay.
โค้กต้องเข้าแล้วแหละ
สามชั่วโมงอ่ะ แต่กูคงไม่ได้ยืน สามชั่วโมงแล้วเนี่ย
อือแซ่บคำนี้
ต้องเหลี่ยมแล้ว
อือ อือ นี่กินผักนี่อย่างงี้อร่อยจริง
ไม่เป็น
ฮะ
ไม่เปลี่ยน
มันคล้ายๆ กระสังอ่ะ คล้ายๆกระสังอ่ะมึงคิดดูอ่ะ
ไม่เป็นเหมือนกัน
ฮะ
ไม่เป็น
จน บรรยากาศก็ดี
จบแล้วปลา
จบแล้วเหรอ แล้วปิดคลิปก่อน มา สุดท้าย ให้คนดู
ว้าย
ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องKayStudioด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม สวัสดีครับ เจอคลิปต่อไป